สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดียามเช้าค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ มาชมสวนยามเช้านะคะ นี่คือต้นปูเล่นะคะ ยังไม่ออกสีนะ แต่ต้นใหญ่แล้ว ปูเล่สีม่วง แต่อันนี้กำลังลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นสีม่วงหรือว่าสีเหลืองนะคะ เฟื่องฟ้าสวยงาม เฟื่องฟ้ามีแต่ดอกใบไม่มี สวนยามเช้า สวนในชนบทยามเช้า มาอัปเดตกันนะคะ พี่อีทพามาอัปเดตสวนนะ มะละกอเต็มต้นเลยนะกำลังสุก พันธุ์พื้นบ้าน พามาดูสลัดเรดโอ๊กนะคะ กอสวยมากนะคะ กอใหญ่ด้วย พรุ่งนี้ก็จะทำนะคะ สลัดนะเราก็จะเก็บผักนะคะ อันนั้นผักบุ้ง ผักบุ้งกินกับเนื้อย่าง ที่บ้านชอบทานเนื้อย่าง สัมผัสบรรยากาศยามเช้าทำให้เราสดชื่นนะคะ ได้ผ่อนคลายนะ เนี่ย ไม่ใช้สารเคมีนะคะสลัดผัก ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวก็โตแล้วนะคะ ยามตะวันลับฟ้า ถึงเวลาอธิษฐาน ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะเสียงนกร้องตอนเช้าๆ น่า ข้างบ้านก็จะเป็นป่านะคะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ยินเสียงนกร้องอันนั้นต้นมะละกอเกิดเองนะคะพอหว่านมามันก็เกิดเองนะ พรุ่งนี้ก็เตรียมกินกับยำนะคะผักสลัด ทำสลัดได้ด้วยนะคะ อันนี้พริก บ้านๆลูกปุ้มๆลูกใหญ่ๆนะคะ กำลังดก ต้นหอมก็มาใส่กระถางนะคะขยายพันธุ์ อันนี้ก็ผักแป้นผักบ้านๆ มะเขือคืนนะภาษาอีสานเรียกว่ามะเขือคืนแต่ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ออกดอกนะตลอดเลยนะคะ อร่อยด้วยนะคะเนี่ย มาดูเนี่ย ผักกาดขาวห่อนะคะกำลังโต อันนี้จะเป็นผักกาด กวางตุ้งผักกาดกวางตุ้ง ดอกนะคะกำลังออกดอก นี่ปลูกใส่กระบะนะคะ <coughs> เก็บทานทุกวันนะคะ ผักที่สวน หน้าหนาวนี่ดีนะคะปลูกอะไรก็งาม ปลูกใส่กระบะ ดูแลง่าย เดี๋ยวพาดูกุหลาบนะกุหลาบก็กำลังบาน กุหลาบสีแดง นี่กอใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวปีนี้กอใหญ่เดี๋ยวไอ้ผักกาดดอกกอใหญ่ใหญ่มาก เนี่ย โอ้ ไม่รู้ขึ้นกับสายพันธุ์หรือเปล่านะ แต่ว่ามันกอใหญ่นะ กอใหญ่จริงๆนะกำลังเตรียมออกดอกกันหมดแล้วนะ ยิ่งต้นนั้นยิ่งกอใหญ่ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง ต้นนี้กอใหญ่นะคะ ลวกนี่จะอร่อยมากเลยลวกแล้วก็ นึ่งใส่ปลา กุหลาบมอน สีสันสวยงาม อันนี้สีชมพู ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ฝากช่องด้วยนะคะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ